สวัสดีครับเพื่อนๆมา ออกกำลังกายกันครับมาเพื่อนๆมา ใส่ใจสุขภาพครับดูแลสุขภาพครับ ดูแลสุขภาพครับเพื่อนๆใส่ใจสุขภาพครับ ท่านี้มันจะได้ท้องล่างนะครับผม โอ้ยไม่ไหวแล้วลมออกหูเพื่อน โอ้ยบ๊ายบาย